สวัสดีครับ วันนี้ครูปั๊มครูป๊อตครับพาทุกท่านมาเที่ยว Jurassic World Experience ที่ เอเชียทีค นะครับเมื่อเราเข้ามาฮอลแรกครับจะเป็นจุดเริ่มต้นนะ เพื่อพาเราไปสู่ท่าเรือขึ้นเรือไปอิสลานูบาไอแลนด์นะครับ ซึ่งเป็นเกาะของไดโนเสาร์พอไปถึงก็เจอประตูสำคัญเลยครับ เข้าไปในโซนแรกเลยเป็นโซนไดโนเสาร์กินพืชนะ แน่นอนว่าพระเอกโซนนี้นี่คือตัวนี้เลยครับ สัมผัสได้น้องน่ารักมากนะ มีให้เราดูหลายอย่างเลยครับในโซนนี้ไดโนเสาร์ตัวหลักก็มีอยู่สองตัวนะครับโซนต่อไปคือโซนไดโนเสาร์กินเนื้อครับแน่นอนว่าต้องเจอแรปเตอร์แน่กับน้องบลูของเราครับพระเอกของโซนนี้ก็มีการฝึกน้องบลูให้ดูนะต่อไปก็ Indominus Rex ครับเป็นการจำลองห้องนะครับที่จะแสดงน้องนะแน่นอนว่าสุดท้ายก็เป็นฉากว่าน้องครับหลุดออกมาแล้วก็ไปสู้กับไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งนะเราต้องวิ่งหนีออกมาครับเพื่อที่จะออกไปที่ปลอดภัย แล้วก็จะไปจบตรงที่แลบนะครับ ในห้องแลบก็จะมีไข่และในห้องไดโนเสาร์ที่ออกจากไข่แรกๆนะ หลังจากนั้นครับเราก็จะไปต่อในโซนสุดท้ายก็คือโซนของพระเอกของเรื่องราวนั่นคือ T-Rex ครับโหหล่อมากนะฮะสุดยอดเลยนะครับ น้องหล่อที่สุดแล้วล่ะนะครูปอชอบมากครับ แล้วก็มามีสถานที่สามารถซื้อของนะครับเป็น souvenir ได้นะ รวมถึงก็มี outdoor experience ให้เราเยี่ยมชมด้วยครับ